สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเหลือง ดู นี่เลยเจออีกแล้ว ตอนแรกขับรถมา เจออยู่ข้างทางฝั่งนู้นนะคะหมิวว่ามิกะนั่นไงเจอเห็ด แวะแวะป่านี้ดีกว่า ก็เลย เจออีกแล้วค่ะ นี่ โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย นี่ถ้าเป็นแดดดีๆเนี่ยขึ้นมา อันนี้มันโดนฝนด้วยนะคะ เต็มเลย มิกาบอกว่า ป่าเนี้ยป่าต้นไม้เนี้ยเห็ดเห็ดเห็ดเหลืองเยอะ เห็ดดอกบานๆใหญ่ๆเดี๋ยวเย็นนี้จะเอาไปผัดกับเนยนะ ผัดกับเนยกิน โอ้ยจะร้อนครั้ง เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลย <laughs> ดู นี่ เยอะคัก เยอะคัก พี่กะ พี่กะได้เห็ดเหลือง โดนฝนไงมันเลยแบบ โอ้โห ดูเน่าแล้วอะ โดนฝนนะ ฝนตกไง เห็ดเยอะมากเลยปีนี้ ดู มีการตัดขา
เร็ว
เร็วๆ เดินมายิ่งเจอนะคะ เร็วๆ เร็วๆ นี่นี่โอ้โห แต่ป่ามันรกหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เยอะ แล้วก็ป่ารกด้วย มันหายาก ตะกร้าใหม่ ได้เต็มตะกร้าแล้ว มิกะเจออีกแล้ว หมิวเดินไม่เห็นเจอเลย
Mika lucky tänään.
ฮะ
Mika tänään lucky lucky.
มิกะบอกว่า lucky lucky นะคะ นี่ กะพา มิกะพามาเก็บเห็ด มานมาน ฝรั่งพาเก็บเห็ด มานมาน พูดสิมานมาน
Man man. เก็บมันมัน
เก็บเกือบเต็มตะกร้าแล้ว
Kring.
ฮะ
Kring.
ครึ่งตะกร้า
Kring taka. Trasa.
<laughs> ไม่มั่นใจ ครึ่งเตอตะกร้า
Taas löytyy.
เออเจออีกแล้ว
No, monta. Ei no monta. Kaksi.
กักสิ เห็นไหมมันมันใบไม้มันกลบนะคะ อืมวันนี้มาถ่ายทำมิกะ เก็บ เก็บเห็ดฝรั่งพาเก็บเห็ด ชอบเก็บเห็ด
Tää, tää.
เมื่อวานก็แอบมาเก็บคนเดียว ถ่ายวิดีโอมาให้ดู นี่ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นไหม นี่นี่มิกะทุเลยฮะเกโอ้โห ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย หาเห็ดหมานแถะหมานเห็ดเหลืองแถะเก็บยาก ให้มิกะตัด ตัดขาเด้อเพื่อนๆจ๋านี่ดู เปียก เปียก แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ ปวดท้อง ปวดท้องเลย มิกะมิกะตัด เจออีกแล้วพี่น้องจ๋า นี่ ไม่คิดว่าจะเจอ เยอะขนาดนี้ โอ้โห นี่เลย ดอกบานๆ
Aika paljon täälläkin tota, menee autoja kuitenkin.
นี่ เพื่อนๆจ๋าอยู่นะคะ เจอเห็ดเนี้ย ครั้งแรกเลยนะคะ ที่อยู่ฟินแลนด์ไม่เคยเจอเลย มิกะก็อยากเจอนะคะ นี่ อันนี้แพงด้วยนะ นี่เห็ดดำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจอเนี่ย อยากเจอมานานมาก มิกะเจอครั้งแรกเลยเนาะ เนาะ first time
Ei.
เห็นไหม ไม่เคยเจอเลยเนี่ย เพิ่ง เพิ่งเคยเจอเห็ดดำ ตายแล้วด้วย
Niin, joku tulee vähän kuiva jo.
อืม เห็นเขาขาย
Mut parempi melkein kuiva kuin
เห็นเขาขาย
märkä.
เห็นเขาขายให้อ่า บริษัทกิโลละแปดยูโรอ่ะ เห็ดดำ กะเดินมาตกใจ โอ้ย เจอเห็ด เจอเห็ด <laughs>
On se ensimmäinen kerta. Aika.
บอกว่าเจอครั้งแรก
Kuinka paljon mekin ollaan metsissä kävelty ja
นี่
koskaan ei ole vielä nähnyt.
อืม Mikä se on?
Tämä on varmaan mikä huutaa nyt, niin
จะเดินเหยียบแล้วมิกะ นี่ มิกะเกือบเดินเหยียบแล้วอะ
Vähän märkä.
ฮะ
Onko liian pehmeä?
มาร์กะ
Siinä ja siinä. Jalka on ainakin liian märkä.
Väli se vain
Ei.
kaunis. เห็ดเหลืองอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ไม่เก็บหรอกไปแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ยเยอะเกิน เยอะเกิน เยอะเกิน เหยียบ เหยียบ เหยียบเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเดินกลับแล้วไม่ได้กลับเลย ยิ่งเดินยิ่งเจอ ไม่คิดว่าจะเจอนะป่าใหม่ เฮ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเจอ ยิ่งเก็บยิ่งเจอ เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆมิวจนร้องเลยบอกว่า พอแล้วเด้อ ไม่ต้องให้เจออีกแล้ว <laughs> นี่ นี่ เยอะมาก แต่มันโดนฝนนะมันไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันโดนฝน อือหือ เสียดายมากเลย เนี่ย โดนฝนนะคะ นี่นี่ ดู มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย เนี่ย เห็นไหม ไม่เอาไปนะ เจออีกแล้ว โอ้โห เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เต็มเลย นี่ กะเก็บนะคะ ฝั่งนู้นอีกหนึ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย เอาแต่อันสวยๆอะ เยอะมากเลยแต่มันโดนน้ำอะถ้าไม่โดนน้ำนี่โอ้โห มีแต่สวยๆเมื่อกี้เดินมาก็เจอแต่ อันที่โดนน้ำ โดนฝนอะ โดนฝน พลีนนะเนี่ยมือว่ะ มันก็เลยเกิดจะเนี่ย นี่ เยอะขนาดเลย เยอะขนาดเยอะขนาด อันนี้ไปละ Mikä ääni? Äsken kuuluu. มิวนะคะบอก มิวนะคะบอกมิกะว่าพอแล้วเธอ บอกว่าเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นก่อนรู้ไหมว่าพามิวเดินมายังไง นี่โอ้โห ภูเขา เดินนำไปแล้วจ้ะ นู่น มีแต่หินอะไรไม่รู้ เดินขึ้นเดินลง เมื่อยขา มิกะเจอแจ็คพอตเดี๋ยวไปดูอุ้ย เฮตัดดิ เฮตัดดิ มิกะร้องโอเย มิกะโอเย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอดดา ดู มิกะบอกว่าร้องโอเย เจอเห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆนี่ โอเย ตะกร้าเต็มแล้วทำยังไงดี ทำยังไงตะกร้ากินเต็ม ฮะ
Tai ehkä minun takki, minun on kylmä.
มิกะถอดเสื้อแล้วนะคะ เพราะว่าตะกร้าเต็มแล้ว
Ottaa vaan suojaa.
เยอะมาก มานมาน มานมาน เดินมา อันนี้ เราจะเก็บเอาแต่อันสวยๆนะ ใจจริงก็อยากได้หมดแหละแต่มันไม่มีที่ใส่นะ ดู มิกะถอดเสื้อใส่แล้วนะคะ ตอนแรกมิวว่าจะเอาของมิวตอนแรกเขาจะเดินไปเอาครุม้ามิวว่า อุ้ย แค่นี้ก่อน เก็บตรงนี้ได้ก่อนถ้าได้เยอะ เยอะอีกค่อยค่อยไปเอา นี่ อยู่บนมอสสวยๆ
Jaha, joka.
อันนี้เน่าแล้วเอาแต่อันสวย นี่
Täältä ylhäältä, niin jos kävelee alhaalta, niin löytää liian paljon sieniä. Sitten kävelee.
มีกาบอกว่าไม่อยากเดินไปข้างล่างกลัวเจอเห็ดเยอะก็เลยเดินมาที่ยาก สรุปที่ยากตรงนี้เจอเห็ดเยอะกว่า กว่าด้านล่างอีก ยิ่งเดินมายิ่งเจอ โอ้โห นี่ เต็มแล้ว เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห ไม่ได้ไปสักทีเลยเนี่ย กรีดกรีด ดู เยอะมาก โอ้ย นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เยอะเกินหอบผ้า
Sä laittaa taskuun kohta.
อะ อะ
Mä laittaa taskuun kohta.
ดูมีแต่เห็ดนะคะ มีค่ะชินาเตดมองหรือ
Tykkää tanssia välillä.
ฮะ
Tykkää välillä tanssia.
เจอเห็ดเยอะนะคะ มีกะโอ้โห ดู เก็บยังใหญ่เลย นู่ อีกหนึ่งดอก พอแล้วเด้อเห็ดไม่ต้องให้เจออีกแล้วเด้อ วันนี้เละแล้วมันติดไอ้นั่นนะ อ่ะไปแล้วหอบ <laughs> สมบัติอันล้ำค่า สมบัติอันล้ำค่า ตัวเฮ้ยมือหนูอื้อ เหนื่อยแล้วเนี่ย จะพามิกะกลับบ้านแล้ว ไม่มีที่ไว้แล้วนะคะเต็ม เต็มตะกร้าแล้ว ยิ่งเดินยิ่งเจอ ดูนะคะ เห็นไหม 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 ฝั่งนี้อีก อันนี้น่าจะไปแล้ว เราก็เก็บแค่ ดอกงามๆ นี่ โห เอา เน่าเน่า หนูก็เน่าแล้ว ดูอันนี้สวยเนาะ แล้วก็เจอเห็ดอยู่ด้านล่างนะคะ เห็ด เหมือนถ้ำบ้านเราอะ ดูมิกา <laughs> ก็บอกว่าเฮียนอไปกะไปแล้วนะ
Oh, täällähän voisi nukkua niinku.
บอกว่าตรงนี้นอนได้เลยนะเนี่ย เดินไปดูแล้วนะคะ
Sinne vaan patja.
มิสา
Tuohon vaan patja ja makupussi ja sinne nukkumaan.
มิสาปาเตีย
Patja, semmonen telttapatja. Telttapatja ja siihen sitten vaan suoraan voisi mennä nukkumaan.
เจออีกแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ย ไม่อยากเจอแล้ว มันเยอะเกินไม่มีที่ไว้ ฮะ มิกะเจอเห็ดดำ วู้ ดูนะคะ ดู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 เต็มเลย ดีนะ ใกล้ใกล้รถแล้วนะคะ เห็นรถแล้ว Tule hakee täällä. Kantarelli. Joo. Ei mahdu tämä. มันไม่มีที่ไว้ให้มิกะ เอาเสื้อมาใส่ นี่ ดูนะคะ ไม่ชอบเก็บเห็ด เห็ดเหลืองแบบแห้งๆอ่ะ แห้งๆหน่อยแต่ไม่แห้งมาก มิกะมาเอาแล้ว ว่าเต็ม ไม่มีที่ไว้ โอ้โห นี่ โอ้โห ทุ่มครั้ง
Minun vauva.
ฮะ
Minun vauva.
เยอะเกิน เก็บไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว วันนี้เน่าแล้วนะคะ ดู ไปแล้ว ไปแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะ ได้เยอะมาก เอาออบตัวเฮ้ย
Tuu, tuu, tupakkarulla. Mistäs tiesit tänne tulla?
เจออีกแล้ว นี่ ดู ไม่ได้กลับสักทีเลย <laughs> เจออีกแล้วเจออีกแล้วเห็ด เหลือง ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ้ นี่ สวย มีกะเดินจนเห็ดหล่นเลย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เต็มตะกร้าเลย อ่ะ เอา โอ้ หล่นเลย โอ้โห นี่ไม่ว่าป่าเนี้ยเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เราอะเดินเดินไปแค่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ไม่ได้เดินเดี๋ยว วันหยุด รอบหน้านะคะ จะมาฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นได้เต็มได้สองลัง ไปแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะได้สอง ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งครุนะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ สวัสดีค่ะมาเก็บเห็ดรอบที่สาม แบต แบตจะหมดแล้วเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาหนึ่งครุ นี่ โอ้โห รอบที่สามนะคะ ได้เต็มครุนี้คือจะกลับบ้านแล้วไม่ไม่เก็บแล้ว <laughs> คือมันเยอะจริงๆโอ้ เต็มครุนี้จะไปแล้วนะคะ ดูอันนี้บาน บานสะพรั่งเลย นี่ นี่ เห็ดดำ
Tämäkin on hettaan vai? Suppileko hettaan?
อืม เห็ดดำเห็ดดำ เนี่ยคล้ายๆเห็ดหูหนูหรือเปล่าเนาะถ้ารสชาติไปอ่ะไม่รู้เหมือนกัน เวลาที่บิวจับไปอ่ะเหมือนคล้ายๆเห็ดหูหนูเลยอ่ะ เป็นขรุขระขรุขระเหมือนเห็ดหูหนูอ่ะ เจอเห็ดเหลืองนะคะ นี่ อุกซิอักซิ
Yksi. Yksi kappale. Täälläkin on kaksi. Ei ole yksi.
Kaksi kappale tuolla toinen. Poimi vaan. จะหมดแบตแล้ว
Joo. Kuinka paljon?
สามสิบเปอร์เซ็นต์
Yksi.
อุกซิกอกซิ อันนี้เน่าแล้ว นี่ก็ไปแล้วนะคะ เดสโมเล่ ไปแล้วไปแล้ว ไม่สวย ไม่เอานะคะ